สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แฟนเพจนะครับของกฤษฎากุดคานะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เราจะมาดูรถนะครับคันเล็กๆประหยัดประหยัดนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับ ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถสีขาวนะครับคันนี้ จำได้ว่าไม่เยอะนะครับ ไม่น้อยๆนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ไฟหน้าดูใสนะครับ แล้วก็รูปทรงเขานะครับจะโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับ กับรถราคานี้นะครับคันนี้เป็นรถปี 16 นะครับ เป็นเครื่องนะครับ 1,250 นะครับ ก็อยู่ใน segment ของ Eco Car นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน ภายนอกนะครับ ดูโฉบเฉี่ยว ภายในดูกว้างนะครับ เรียบหรูนะครับ คือก็ไม่ได้อึดอัดจนเกินไปนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้จากรถคันนี้คืออะไรบ้างนะครับ ป้ายนะครับอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ วันนี้ผมลดลงเลย10,000นะครับ กับรถ segment นี้นะครับ วันนี้ขายในราคา 349,000 บาท 349,000 บาทนะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวท่านเองด้วยนะครับ ประวัติดีกู้ได้เต็ม ผ่อนเดือนละประมาณ 6,800 นะครับ 6 ปี นะครับ 6,800 6,700 นะครับ 6 ปีนะครับ กับรถคันนี้นะ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ได้ใส่ชุดแต่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ล้อนะครับ สีทองนะ ยางได้ยางปีใหม่ล้อใหม่นะครับ คันนี้แต่งให้เลยนะ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นออกสีดำนะครับ สีดำเงา สีตัวรถจะเป็นสี ไม่ใช่สีขาวโอโม่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกค้านี่นะทุกท่าน มันเป็นสีขาวมุกนะครับ รถคันนี้ มาต่อนะครับ มือจับนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาต่อนะครับ เราจะมาแบบไม่ช้าไม่เร็วจะไปเรื่อยๆตาม step นะครับ แปะไว้อยู่นะครับ บ่งบอกให้รู้ว่าคันนี้เป็นรถเบนซิน อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ ผมจะชอบไฟท้ายเขามากนะครับ Swift นะ ดูจากบั้นท้ายนะครับ ให้ดูนะครับว่ารถคันนี้มันใหม่จริงๆนะครับ นะตัวนี้ก็ไว้วางของได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ พอเราขึ้นนะครับเห็นไหมครับ สีเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีแม้แต่ขยับนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ต้องขอบอกนะครับว่ารถคันนี้ทำไมมันดูใหม่นะ เพราะว่ารถมันไม่แค่ 10,000 โล เบาะต้องดูใหม่นะครับไม่มีรอยขาดตึงเปรี้ย ข้างบนนะครับ ดูพรมนะครับฝังคาเนียนสนิทถุงยังไม่แกะนะครับพวงมาลัยใหม่หมดนะครับทุกอย่างใหม่จริงๆนะครับ หลายคนบอกว่าขึ้นมาเสร็จปุ๊บ นะครับเปิดประตูมานะครับสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ดูนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับ นี่ถ้าไม่บอกนะครับผมนึกว่ารถป้ายแดง นะครับ Suzuki Swift ตัวนี้นะครับมีชุดแต่งนะครับปี 2016 นะครับมีชุดแต่งแม็กใหม่ยางใหม่ไมล์ 10,000 กิโลนะครับย้ำนะครับไมล์ 10,000 กิโลนะครับขายในราคาโปรโมชั่นวันนี้ 349,000 บาท 349,000 บาทกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 6,700 6,800 นะครับต่อเดือนนะครับวันนี้ผมนะครับตองหนึ่งนะครับก่อนจะจากไปนะครับบอกขอฝากไว้นิดนึงนะครับกดติดตามนะครับเพจนะครับเพจ Facebook ของกฤษดาคุดคานะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ไว้นะครับแล้วถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ไม่ทันนะครับจะไปดูย้อนหลังใน YouTube Channel พิมพ์คำว่ากฤษดาคุดคากด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อในหลายๆช่องทางให้การดูรถของท่านลูกค้าแบบสะดวกสบายขึ้นนะครับหรือ รถมือสอง 5 นาทีนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับหรือจะเข้าไปดูเว็บไซต์วันทูคาในกฤษดาโดยตรงก็ได้นะครับวันนี้นะครับผมตองหนึ่งนะครับ ต้องขอนะครับจากกันไปแล้วนะครับวันนี้ขอฝากเบอร์ไว้อีกนิดนึงนะครับ 0868656996 บันทึกเบอร์ขึ้นไลน์นะครับสนใจติดต่อมาครับวันนี้สวัสดีครับ